ฝารองนั่งชักโครกถูกๆแบบเนี้ยมันอ่อนแององแงงมากเลยอ่ะเฮ้ย เฮียก็ซื้อใหม่เลยครับเป็นของ COTTO ตัวนี้อันละสี่ร้อยกว่าบาทเองครับคือมันลดราคาจากหกร้อยกว่าบาทนะก็ดูแข็งแรงเลยครับได้ของแท้ตรงรุ่นด้วยครับ คือร้านนี้เป็นร้าน COTTO ของแท้ครับถ้าเราไม่รู้จะซื้อรุ่นไหนอ่ะก็แชทไปถามเขาได้ครับก็ส่งรูปชักโครกของเราไปให้เขาดูครับร้านแนะนำให้ใช้กับฝารุ่น ซี เก้า หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ครับเป็นทรงกึ่งยาวครับใส่ได้กับชักโครกของ COTTO หลายรุ่นครับแล้วก็ใส่ได้กับยี่ห้ออื่นด้วยนะคือเอามาเปลี่ยนใส่ได้พอดีกับโถเลยครับแล้วมันยังมีระบบ soft close ด้วยครับคือปิดได้อย่างนุ่มนวลไม่มีเสียงดังเลยครับก็ทำจากพลาสติก เอ บี เอส ครับส่วนวิธีการติดตั้งก็เริ่มจากถอดฝาเดิมออกครับแล้วก็เอาพุกยางอันเนี้ยครับใส่เข้าไปในรูแล้วก็กดมันลงไปใส่ทั้งสองข้างเลยนะเอาฝามันวางลงไปแล้วก็ใส่น็อตลงไปทั้งสองข้างนะแล้วก็ไขน็อตทั้งสองข้างให้แน่นครับต่อไปก็ปิดฝาแค่นี้แหละครับติดตั้งชอบก็กดซื้อที่ตะกร้าตรงนี้นะ